สวัสดีค่ะมาม่าโอนะคะ วันนี้มาม่าโอจะมารีวิวนี่ค่ะสกุชชี่นะคะ Yummy Bear นะคะ วันนี้จะเป็นนี่ค่ะ หัววิปสตรอเบอรี่นะคะ คราวที่แล้วเนี่ยน้องๆคงจำได้เนาะว่ามันจะมีหัววิปเป็น watermelon นะคะ เป็นแตงโม แต่คราวนี้คอลเลกชันของเขาเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่อย่างนี้นะคะ นี่เป็นของ Puni Maru ค่ะ ส่วนอีกอันนึงที่มาม่าจะรีวิวก็คือนี่ค่ะ Galaxy Mermaid นะคะ เป็น Yummy Bear เหมือนกันของ Puni Maru นะคะ มาดูแพ็กเกจกันมาดู Galaxy ก่อน คราวที่แล้วหัววิปมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ มันจะเป็นสีขาวๆหรือเปล่า มาม่าจะไม่ได้แต่จำได้ว่ามันไม่ใช่เป็นลวดลายอย่างนี้ นี่นะคะ ข้างหน้าแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้ มีกระดาษข้างหลังให้นะคะ เป็น background แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กลิ่นหอมมาเลย หอมมากเลยอะหอมเหมือนดอกกุหลาบเลย นี่ น่ารักอ่ะ เป็น mermaid นี่เขียนว่า Creamy Candy นะคะ 2017 นี่ค่ะข้างหลัง อีกรอบนึงนะคะ เรามาดูวันนี้กันบ้าง อันนี้ตัวใหญ่กว่านะ นี่ เดี๋ยวเทียบให้ดู มาดูอันนี้กันบ้างนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นี่นะคะ แพ็กเกจด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ มีกลิ่นหอมมาแต่ไกล หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากเลยอ่ะ นี่ค่ะ มีอันนี้มาให้ด้วย นี่มีโซ่สีชมพูเป็นรูปสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะใหญ่กว่าเนาะ มาเทียบให้ดู ข้างหน้าเขาเป็นแบบนี้ แต่ว่าลายเส้นนะคะ เขาจะอยู่ตรงก้น ไม่ได้อยู่ข้างหลัง ช่วยนี่ค่ะ ข้างบนหัววิปนะคะ จะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ หอมเฉพาะตรงนี้ เรามาดูความสโลว์กันนะคะ มาม่าโอไม่กล้าบีบแรงเพราะว่าไว้เล็บยาวเดี๋ยวมันจิกโดนสกุชชี่ มันนั่งไม่ได้นะเนี่ย นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้ หัวมันโตไป เนี่ย นี่นะคะ 2 ตัวนี้ วันนี้นะคะมาม่าโอขอจบการรีวิวนะคะ สตรอเบอรี่ Yummy Bear แล้วก็ Galaxy Mermaid เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ